วิดีโอนี้นะคะก็คือ การใส่ลายน้ำให้เอกสารนะคะ การใส่ Watermark หรือว่าลายน้ำนะคะ ก็คือการนำข้อความหรือว่ารูปภาพมาใส่ไว้บนฉากหลังของหน้าเอกสารนะคะ ให้แสดงแบบจางๆ หรือว่าที่เราเรียกว่าลายน้ำ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใส่เป็นภาพโลโก้ของบริษัท เพื่อบอกความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ข้อมูล หรือว่าใส่ข้อความว่าห้าม Copy หรือต้นฉบับค่ะ ก็การใส่ลายน้ำนะคะก็คือคลิกปุ่ม Watermark นะคะบนแท็บ Design นะคะ แล้วเลือกแบบลายน้ำนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าหากต้องการยกเลิกภาพลายน้ำนะคะ แต่หากต้องการที่จะ ปรับเปลี่ยนเป็น คำต่างๆ นี่นะคะ ช่องนี้คือเลือกสี ของตัวอักษร ช่องนี้คือเลือกฟอนต์ เลือกภาษานะคะ เช่นเป็นภาษาไทย ภาษา ต่างๆแล้วแต่เรา นี่คือขนาดไซส์ นี่คือเลือกแนวการวางข้อความนะคะ เช่นวางแนวนอนหรือว่าแนวทะแยงนะคะ ลอง เราก็จะมาแก้ไข อันนี้คือพิมพ์ว่าด่วน นี่นะคะ นี่ก็คือการใส่ลายน้ำให้เอกสารค่ะ